เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรจะกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้ FPS ส่งสัญญาณส่งแข้งไทยลุยศึกลาลีกา โดยงานนี้ผมทาง FPS Management Consulting เอเจนต์ชื่อดังที่ดูแลนักเตะระดับท็อปของเมืองไทยหลายคน ทั้งชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ปัจจุบันค้าแข้งในศึกเจลีกของญี่ปุ่น รวมไปถึงกวินธรรมสัจจนันท์นายด่านทีมชาติไทย ที่กำลังค้าแข้งในลีกสูงสุดของทางเบลเยียม ล่าสุดทาง FPS Management Consulting เตรียมผลักดันนักเตะไทยคนล่าสุดสู่เวทีลาลีกาสเปนโดยการโพสต์ข้อความต้อนรับนักเตะไทยรายใหม่เข้าสู่สังกัด ซึ่งนักเตะคนนั้นก็คือณัฐกิจบุตรสิงห์กองหน้า wonderkid อนาคตไกลของเมืองไทย พร้อมกับเตรียมผลักดันให้ได้รับสัญญาอาชีพกับทีมในศึกลาลีกาสเปนให้จงได้ ซึ่งทาง FPS Management Consulting มี connection ที่ดีกับหลายๆทีมในยุโรป ทั้งเยอรมัน สเปน ออสเตรีย รวมถึงระดับท็อปเอเชียอีกด้วย ตอนนี้ณัฐกิจบุตรสิงห์คนนี้กำลังเข้าทดสอบฝีเท้ากับทางสโมสรเกตาเฟ่ในศึกลาลีกาสเปน เมื่อทางณัฐกิจบุตรสิงห์ได้ร่วมงานกับทาง FPS Management Consulting โอกาสที่จะได้รับสัญญาอาชีพกับทีมลาลีกาสเปนก็จะมีสูงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ โดยเขาได้บอกว่า Today we met a great talent in Germany and we are proud to be about to accompany him on his further path. It was great to have seen you and keep it up. โดยแปลเป็นภาษาไทยนะผมก็ได้บอกมาว่า วันนี้เราได้พบกับผู้ที่มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในเยอรมนี และเรานั้นภูมิใจที่ได้ร่วมเดินทางไปกับเขาในเส้นทางต่อไปของเขา ดีใจมากครับที่ได้เห็นคุณ และก็รักษามันเอาไว้ให้ดีนะ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะฮะ ที่มีดีกรีที่ไม่ธรรมดา ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์เจ้าหนูณัฐกิจคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มิโตะแข้งมหัศจรรย์ที่เคยปฏิเสธการเล่นเจลีกในวัย สิบแปด ปี โดยการโยกไปค้าแข้งยังยุโรปของทางคาโอรุ มิโตมะ ยอดนักเตะริมเส้นวัย สี่ ปี ที่ผละสัญญาของตนเอง ไปสู่เส้นทางใหม่ด้วยความมหัศจรรย์ของฝีเท้า หากใครที่เคยรับชมการถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา จะเห็นเพชรเม็ดงามเอเชียรายนี้เฉิดฉายแบบไม่วูบวาบ รักษาคุณลักษณะฝีเท้าของตนเองได้โดดเด่น อย่างเสมอต้นเสมอปลาย จนกลายเป็นดาวดังของวงการญี่ปุ่นในช่วง สอง ปีหลังมานี้ โดยแฟนบอลขอขาประจำหลายคนในเมืองไทยนะฮะ ที่ได้เห็นพัฒนาการของแข้งรายนี้ ตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา ต่างก็ยกย่องมาว่านี่คือนักเตะชั้นดีของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นอีกราย พร้อมกับพ่วงคำทำนายมาว่ามิโตมะจะไปค้าแข้งยุโรปในเร็ววัน ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับเมื่อคาดการณ์กันว่าเมื่อเส้นทางฟุตบอลของเขาในศึกเจลีกเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลครึ่งก็ได้เวลาขยับขยายไปเติบโตบนเส้นทางที่ยากกว่านั้นนั่นคือพรีเมียร์ลีกหลังจากสโมสรฟุตบอลไบรตันตัดสินใจคว้าตัวเขาคนนี้ไปร่วมทีมด้วยสัญญาสี่ปีแต่ช่วงแรกคาโอรุมิโตมะต้องถูกส่งลงไปเล่นทีมกับทางแซงชิรัวในลีกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาล เนื่องจากติดปัญหาเรื่อง Work Permit หรือใบอนุญาตการทำงานซึ่งต้นสังกัดใหม่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งเรื่องของการปรับตัวและการเรียนรู้กับการใช้ชีวิตในยุโรปในครั้งนี้ โดยทางคาโอรุมิโตมะเนี่ยเป็นแข้งวัยสี่ปีเขาเป็นใครทำไมสโมสรฟุตบอลไบรตันถึงมอบสัญญาระยะยาวให้ถึงสี่ปีและที่สำคัญเม็ดเงินในการหยิบยื่นให้ครั้งนี้ในระยะสัญญาตามการรายงานของไบรตันแอนด์ โฮเฟนเดฟเดนสื่อของอังกฤษได้เปิดเผยมาว่าอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ล้านบาทสมบัตินักเตะของสโมสรถูกวิเคราะห์ว่าจะมีมูลค่าดับมหาศาลในอนาคตนะฮะหลังจากนี้ที่แมวมองสโมสรซุ่มติดตามฟอร์มคาโอรุมิโตมะมาในช่วงสองปีหลังสุดนี้ โดยประวัติของเขานั้นคือเป็นเด็กเกาะของทางเคียวชูโดยทางคาโอรุมิโตมะเนี่ยเกิดที่โออิตะในหมู่เกาะเคียวชูประเทศญี่ปุ่นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านคนช่วงวัยเด็กของเขาได้เห็นพี่ชายเล่นฟุตบอลจึงเกิดความหลงใหลคลั่งไคล้หวังว่าสักวันหนึ่งจะพาตนเองสู่สนามฟุตบอลที่สำคัญครอบครัวของมิโตมะเป็นครอบครัวที่ชื่นชอบกีฬาพ่อของเขาเป็นนักกรีฑาแม่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลจากการฝึกฝนด้วยตนเองตั้งแต่วัยเท่าหัวกำปั้นนะฮะซึ่งมิโตมะคนนี้วาดฝันในใจมาว่าสักวันหนึ่งจะเป็นนักเตะอาชีพโดยสิ่งแรกที่จะทำก็คือเปลี่ยนตัวเองไปสู่อะคาเดมี่ของสโมสรให้จงได้สุดท้ายได้เปลี่ยนถ่ายตนเองจากทางซูกินุมะ เอส ซี สู่ทีมอะคาเดมี่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ในช่วงเพียงแค่สิบปีและอยู่ยาวจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ สาเหตุสำคัญในการเลือกเล่นฟุตบอลของเขาในครั้งนี้ โดยสาเหตุหลักที่ทางคาโอรุมิโตมะตัดสินใจเลือกเล่นฟุตบอลเจ้าตัวนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับทาง Player Japan สื่อของญี่ปุ่นมาว่าเขาคนนี้ยอมรับว่าฟุตบอลนั้นมีเรื่องน่าดึงดูดใจที่สามารถแบ่งปันเป้าหมายและความสุขในการเอาชนะกีฬาประเภททีมนอกจากนี้การอ่านพฤติกรรมของคู่แข่งการพุ่งไปข้างหน้าเพื่อเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากการประมวลผลจากการใช้สมองการเล่นถือว่าต้องทำงานกับความสามารถและร่างกายซึ่งมันเหมือนสงครามจิตวิทยาคือการเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งในสนามทุกๆเกม โดยเขาคนนี้เคยปฏิเสธชุดใหญ่มาแล้วในวัย สิบแปด ปี โดยคุณภาพฝีเท้ายอดเยี่ยมในวัยเยาว์นะฮะและก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีคุณภาพบวกกับพรสวรรค์ชนิดมหัศจรรย์ของทางคาโอรุมิโตมะทำให้ถูกเลือกขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นแต่เขาคนนี้ปฏิเสธที่จะขยับตนเองสู่เวทีเจลีกในช่วงเวลานั้นเพราะอยากจะให้พร้อมจริงอีกทั้งยังอยากศึกษาให้จบระดับปริญญาตรีจึงเลือกเข้าที่เรียนมหาลัยทัตสึคุบะวิชาเอกพละศึกษาสถานที่ศึกษาแห่งนี้ถือว่าเป็นมหาอำนาจด้านฟุตบอลของมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นนั่นเอง เขาคนนี้ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานเลยนะ ในช่วงเวลาที่เข้ามหาลัยนะฮะ มิโตมะคนนี้ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติญี่ปุ่น ในการแข่งขันกีฬามหาลัยชิงแชมป์เอเชีย และก็ชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า รวมถึงติดทีมเอเชียนเกม สองพันสิบแปด อีกทั้งยังได้ประสบการณ์ในการแข่งขันฟุตบอลตูลงคัพปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในระดับมหาลัยนั้นมิโตมะคนนี้กลายเป็นนักเตะที่คว้ารางวัล สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยม สาม ปีติดต่อกัน นอกจากนี้มหาวิทยาลัยทัตสึคุบะยังส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพปี สองพันสิบหก และก็ปี สองพันสิบเจ็ด มิโตมะคนนี้พาทีมผ่านเข้าถึงรอบ หกสิบหก ทีมสุดท้าย พร้อมกับได้รับสัญญาอาชีพคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปี สองพันสิบแปด หลังจากก่อนหน้านี้เคยเป็นเยาวชนของสโมสรนั่นเอง ซึ่งชีวิตใหม่บนเส้นทางฟุตบอลอาชีพในยุโรปของทางคาโฮรุมิโตมะ หลังจากนี้คือเรื่องน่าสนใจนะฮะ เพราะสื่อฟุตบอลทั่วโลกกำลังจับตาดูแข้งรายนี้ เนื่องจากก่อนตัดสินใจซบไบรตัน มีหลายทีมยื่นข้อเสนอมาให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่มาในช่วงตลาดซื้อขายในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ เป็นอันว่างานนี้ที่ผมทางเจลีกเนี่ยเป็นแหล่งผลิตนักเตะชั้นยอดส่งออกสู่ระดับโลกจริงๆนะครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ก่อนดวลบีจี สองหอกนอกชนบุกรั้งรองดาวซันโว สองรายการ โดยงานนี้ทาง บี จี ปทุมยอดทีมจากทางเวทีไทยลีกหนึ่งตัวแทนของประเทศไทย สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ โดยจะผ่านเข้าไปพบกับทางชูบุกฮุนไดมอเตอร์ ทีมศึกฟุตบอลเคลีกหนึ่งของเกาหลีใต้ ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นทีมตัวแทนจากเมืองไทย จะออกไปเยือนทีมจากทางเกาหลีใต้ แข่งขันกันแบบนัดเดียวรู้ผล ไม่มีระบบเย่าเยือน เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยประเด็นน่าสนใจก่อนทั้งสองทีมจะลงสนามการแข่งขัน ชูบุกฮุนไดมอเตอร์รองจ่าฝูงเคลีก ถือว่าฟอร์มกำลังฮอตนะฮะ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ เก็บมาได้ทั้งหมด สามสิบเก้า แต้ม ตามหลังจ่าฝูงอุซานฮุนไดไป ห้า แต้ม แต่ลงทำการแข่งขันน้อยกว่า สอง เกม นอกจากฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจแล้ว สองดาวยิงต่างชาติของทางชูบุกฮุนไดมอเตอร์ ถือว่าฟอร์มการเล่นกำลังฮอตนะ รั้งตำแหน่งดาวซันโวใน สอง รายการ แม้ว่าจะแข่งขันยังไม่จบก็ตามที ซึ่งคนที่ว่านั้นจะมีใครหนึ่งเหรอ เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ก็จะเป็นกุสตาโว เอนริเก้ แข้งชาวบราซิลวัย สิบ ปี ตำแหน่งรองดาวซันโว เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ยิงไปแล้วถึงเจ็ดประตู คนที่สองก็จะเป็นสตานิลาฟ อินจูเซนโก แข้งชาวรัสเซีย อายุ สามสิบ ปี เป็นรองดาวซันโวเคลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รอบแบ่งกลุ่ม หก เกมที่ผ่านมาชูบุกฮุนไดมอเตอร์นั้นยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตู จากทางกุสตาโว เอนริเก้ เจ็ด ประตู โมดูแบโบร หก ประตู สตานิราฟ อินจูเซนโก สี่ ประตู และก็อีซัง กี คิมซึงแด ทาคาฮิโร่ คุนิโมโตะ ฮองจองโฮ ปาร์คจินซอง อีกคนละหนึ่งประตูนั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ บี จี นะผมต้องเซฟตนเองกันหน่อยก็แล้วกัน สู้ๆนะฮะทุกๆคน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ